นี่พี่ตื่นแล้วเดี๋ยวจะพาน้องเดี๋ยวจะพาน้องไปรับพี่ เดินเบิ้งครับดูสิดูสิ เต้นเต้นเต้น อะไรลูก ฮะ มา ไหนน้องถามเรียกพี่สิลูก ฮะ ฮะ อะไร เออน้องเล่นได้แล้ว ตึ๊ดตึง ฮะ หาแล้วพี่เกี่ยวกับทางนี้ เจ้ ไม่ได้ถ่าย ฮะป้าถ่ายน้องป้าดูอันนี้เฉย มาเลยเรียกพี่สิลูก ครับ เหรอ เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ให้คอนเรียกพี่สิ เออเรียกดังๆพี่คิว อย่าร้อง